สวัสดีค่ะ เส้นทางบุญของฉัน
สวัสดีครับ
วันนี้มาค่ำเลยนะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เส้นทางบุญของฉันนะคะ วันนี้เรามาเจอกันค่ำหน่อย ก็ เมื่อวาน วันนี้เราไม่ได้ใส่บาตรนะคะ เพราะว่าป้าตาไปประคบร้อนที่แต่เช้ามืดเลย ออกจากบ้านแต่เช้า แล้วก็ เสร็จแล้วก็ กลับมาทำงานบ้าน นี่ก็เพิ่งเสร็จ รีดผ้าเพิ่งเสร็จ แล้วก็ ก็เลย บอกคุณลุงแดงว่าเดี๋ยวเรามาทำคลิปก่อนเข้าห้องพระ ห้องพระเราอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เมื่อวานคุณลุงเราไปไหนคะ
ก็เมื่อเมื่อวานนี้ก็ได้ไปทำบุญ <coughs> ทอดผ้าป่า ช่วยสร้าง
ผ้าป่าการศึกษา
พระป่า พระป่าการศึกษา
ปรับปรุงอาคาร
ปรับปรุงปรับปรุงอาคารให้โรงเรียนเกษตรกรรมชลบุรีเก่าของผมนะ มีศิษย์เก่ามากันเยอะ
ทุกรุ่น
เออทุกรุ่นเลยตั้งแต่ แต่หนึ่งสองไม่ได้มาแล้ว
หนึ่งสองตาย
เริ่ม เริ่มมีสาม สามสี่ห้า
สามปะปลาย
อ่า
สี่ก็เหลือเยอะหน่อย สามก็มีบ้าง
ใช่
แล้วก็
แต่ที่เห็นเห็นในรุ่นรุ่นที่ยี่สิบสองก็เยอะรุ่นหลานนะ
รุ่น แล้วมันมีถึงเจ็ดสิบ เจ็ดสิบรุ่นเลยนะคะ
กว่าแล้วเออ
แล้วก็แบบว่า
ผมผมผมรุ่นที่สี่ก็เมื่อวานก็เอา
เนี่ย
งบปลาเผา
งบปลาปิ้ง
เอองบปลาปิ้งใช่ไหม
ถ้าเผาไม่ได้
งบเอองบปลาปิ้งไป
งบปลาปิ้งไป
ไปเอาโรงทาน
ก็เลยบอกว่า
มีโรงทานเยอะมากพวก
โรงทานเกือบยี่สิบ ยี่สิบยี่สิบ
อ่าก็มีพวกโรงทาน
ยี่สิบสามสิบ
ของพวกที่ศิษย์เก่าเท่านั้นแหละที่ไปเอาโรงทานกัน
ก็เลยบอกพี่ปัญญาพี่ไฝว่า เอออยากขอสูตรงบ งบงบปลาปิ้ง
อ่า
แต่เรา เราจะไม่เอา เราจะเอาปลาแซลมอนที่เราถนัดเนี่ย ผสมดูซิจะอร่อยไหม แล้วก็
แต่เป็นสูตรของบางเสร่
สูตรของบังเสลพี่ปัญญา
บางเสร่อ่าบางเสร่
พี่ไฝอะค่ะ แล้วพี่ไฝบอกเอาสิ ก็เลยบอกว่าวันหนึ่งเนี่ย ตาจะขายแค่สามสิบห่อ ห่อละยี่สิบบาท แกบอกทำไม ทำไม
น้อยใช่
ขายน้อยจัง ก็บอกว่าเอาพอขายพอได้ค่ากับข้าว คนเราไม่ต้องขายรวย ขายเอาข้าวข้าว ก็เลยบอกแกว่าเอาแค่วันละสามสิบห่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ขายสนุกไง
ไม่ เอาแค่วันละสามสิบห่อ ก่อไฟครึ่งวัน <laughs> ขายสักชั่วโมงหนึ่ง
แล้วแล้วสูตรเขาเนี่ยเขาบอกห้ามย่างเตาแก๊สนะต้องย่างเตาถ่านด้วย
แก ใช่ เพราะว่ามัน มันจะได้หอมกลิ่นถ่าน
กลิ่นหอม
หอมกลิ่นใบตอง
ต้องใช้ใบตอง
เออ ก็เลยว่าน่าลอง
อ่า
เดี๋ยวจะลองดูนะคะ
ห้ามห้ามใช้
เผื่อ เผื่อจะได้มีอาชีพที่ป้าตาอยากหาอาชีพ อาชีพที่พอเลี้ยงตัวเองได้ใน ในวันที่เรา เราต้องพึ่งพาอาศัยตัวเราเนี่ย เนี่ยตอนกลางคืนชีวิตของเราสองคนตายายก็เนี่ยจากทุ่มหนึ่งก็เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวเข้าห้องพระ แล้วก็สวดมนต์ไหว้พระ เอ่อเจริญสมาธิภาวนา แต่ถามว่าเราสองคนน่ะ ก็เรียนรู้แล้วนะ ทุกข์คืออะไร สุขคืออะไร ทุกวันนี้ก็กอบโกยอยู่ที่นี่ ทำไมเราเลือกวัดนามาตูม
อ๋อเพราะว่า เจ้าอาวาสวัดนามะตูมเนี่ย
พระอาจารย์ขวัญชัย
อ่าเป็นรุ่นน้อง รุ่นที่ห้า
รุ่นที่ห้า
ที่โรงเรียนเกษตรกรรม ชลบุรีสมัยก่อนเรียกโรงเรียนเกษตรกรรมโรงเรียนโรงเรียนเกษตรกรรมชลบุรี เขาเรียก
แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนมาเป็น
เกษตรห้วยตู้
เปลี่ยนมาเป็น
เดี๋ยวนี้เป็น เรียกเทค
วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี
เทค เทคโนโลยีอ่า
ชลบุรี
แต่รุ่นที่สี่รุ่นผมเนี่ยเป็นรุ่นยังถามอาจารย์ผอเขาเลยว่าพระพิรุณผมยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยโอ้อยู่สร้างซะสวยเลยก็บอก
อยู่ แล้วแล้วทำไม
ว่าให้ไปดู
ทำไมไหมคะ เขาเขาจะมีจัดงานอีกนะจะคือตรงนี้โรงเรียนเนี่ยเป็นเอ่อวิทยาลัยเนี่ยวิทยาลัยเนี่ย
อ่า ใช่
ก็มันก็เก่าไปตามสภาพก็เลยได้เงินตรงกองเนี้ยเมื่อวานทอดผ้าป่าก็ได้ล้านกว่าล้านสามแสนล้านสี่แสนแล้วมั้งป่านนี้เพราะยังไม่รวม
ล้านกว่าบาท ผมมาไหลไหลมาเรื่อย
ยอดที่ ที่โอนที่โอนเข้ามา ทีนี้เราก็เลยบอกว่ามอบเลยนะ พระอาจารย์ท่านมอบให้
ๆท่านผู้
ผอโรงเรียนผอวิทยาลัยผอวิทยาลัยเกษตรห้วยตู้เลย
ผู้ผู้ในการนะพอ
เพราะว่าให้เอาไปเป็นทุนการศึกษา
รับไปเลย
แล้วก็ให้เอาไปปรับปรุง
เอาไป ปรับปรุงเลยเอาไปเลย
ส่วนใหญ่คงจะเป็นการปรับปรุง แล้วก็จะมีการทำบุญอีก แล้วก็เลยบอกโอเค แล้วก็ให้บอกกับพี่เผือก พี่เผือกชื่อจริงอะไรนะ
อ่า วัชระชัยผสมทรัพย์
อ่า เอ่อพี่เผือกเนี่ยเขาจะเป็นเอ่อประธานรุ่นสี่
ประธานรุ่นสี่
ก็จะเหนื่อยหน่อยแหละ สมน้ำหน้า <laughs> แล้วก็เลยบอกเออ ทีแรกป้าตาว่าจะไม่ไปแต่ว่าจะทำงานซักผ้าอยู่ที่บ้านก็เลยบอกเออไปดีกว่า
คือเมื่อก่อนนะตอนที่ตอนที่รุ่นผมเรียนเนี่ยทำไมถึงรักกันเห็นไหมสังเกตไหมผมจะพวกผมนี่มันรักกันเพราะว่าเพราะว่าเราเรียนเนี่ยหนึ่งเราอยู่หอทานข้าวกระทะเดียวกันสมัยก่อนเราหุงข้าวเป็นกระทะนะไม่เป็นหม้อ เป็นกระทะเช้าตื่นมาก็ไปทำงานโรงงานใครมีหน้าที่ทำอะไรก็ไปใครอยู่เล้าไก่ก็ไปเล้าไก่ใครอยู่เล้าหมูก็ไปเล้าหมูแปลงผักไปถากหญ้าทำอะไรก็ พอเจ็ดโมงเช้าก็เตรียมตัว ทานข้าว ที่โรงครัว อ่ามันก็อยู่ด้วยกันตอนเย็นมาเราเลิกเรียนแล้วเราก็มาเล่นกีฬาเล่นอะไรกันมันก็อยู่ด้วยกันพอเมื่อก็ไปเด็กเล็กเด็กหอ
เป็นเด็กหอ เห็นผู้หนึ่งบอกว่า
อ่า
บริจาคให้แก่เด็กหอที่เป็นอาหารเออก็เราก็ร่วมบุญไปอะไรที่เราอะไรที่เราช่วยได้เราก็ช่วย
เด็กหอ อ่า คือ
เศษเงินของเราเราเศษเงินของเราเนี่ยเราสามารถที่จะงั้นเขาจะมีคำว่าเหรียญบาทสร้างวัดเหรอเพราะฉะนั้นนะคะจงเห็นคุณค่าของเงินเล็กๆน้อยๆแต่เรารวมกันเป็นพลัง แล้วก็วันนี้พรุ่งนี้ก็จะกลับสู่วิถีชีวิตเดิม แล้วก็
วันนี้ก็เช้าก็ใส่บาตรเหมือนเดิม
ใส่บาตรเหมือนเดิม แล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยต่อไปก็เลยบอกคุณแดงว่าถ้าเราไม่ได้ไปไหนวันอาทิตย์เราก็มานั่งตรงนี้เราจะได้ขายสินค้าของเราบ้าง เพราะว่าเราไม่ได้ขายสินค้ามานานมากเลย เพราะว่าคือเราไม่ได้มีการอันนี้อย่างเราเราก็เลยเอาแบบนี้นะคะ สินค้าดั้งเดิมของป้าตาเนี่ยก็จะเป็นนี่ค่ะ ผงซักฟอกเพียวเขาก็มีใน
ฟอก
Lazada นะคะ เห็นพี่ติ๋มบอกว่ากล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท เขามีค่าส่งก็เหมือนกันแหละ ของเราเราขายกล่องละหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแล้วเราก็คิดค่าส่งนะคะ แต่ถ้าคุณซื้อ คุณจำไว้อย่างนะคะ คุณซื้อของกับป้าตานะคะ ทุกสินค้าทุกกล่องร่วมบุญกับเราทุกวัน ก็เท่ากับคุณได้อนุเคราะห์กับป้าตาด้วย แล้วก็ทำบุญกับป้าตาด้วย ก็นี่ก็เป็นผงซักฟอกเพียว อันนี้ก็เป็นฟองน้ำว้าวมหัศจรรย์นะคะ อันนี้ก็ที่เห็นก็คือสเปรย์พ่นปากกระชายขาวโอเคเคลียร์ยับยั้งสบู่เอ้ยยับยั้งเชื้อโรคก่อนลงคอ แล้วก็สบู่สมุนไพรบัวชมพูนะคะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนเป็นสบู่กองบุญนะคะ ไปที่สมทบสร้างศาสนสถานที่วัดยานรัตนารามนะคะ ถ้าปตาพูดพูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะนี่ แล้วก็จะมีวิตามิน วิตามินซีนะคะ ทานหลังอาหารเช้าหนึ่งเม็ด หรือจะทานก่อนนอนก็ได้แล้วแต่ใครจะสะดวกนะคะ สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย สิ่งเนี้ยที่ปตาใช้ทุกวันนะคะ โดยที่เราไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปาก
นี่ นี่ยาบ้วนปากอ่ะ
ใช้แค่เท่าไหร่คุณลุง
เม็ดถั่วเขียวเอง
ใช้แค่เมล็ดถั่วเขียวนะคะ
นิดเดียวเองหลอดใช้ได้เป็นเดือน
หลอดหนึ่งใช้ได้สองสามเดือน
โอ้ใช่
สองสามเดือนเลยเนี่ยแหละ
ของยังอยู่เลยนะ
แล้วก็นี่ก็คือมิสซิสวาวนะคะ
สองเดือน
ขจัดคราบเขม่าที่ฝังแน่นในเตาแก๊สเนี่ย ติดคราบไขมงไขมันเนี่ย คุณลุงแดงเอาไปทำอะไรนะ บอกหน่อยสิ
ไปขัดล้อแม็ก
เอาไปขัดล้อแม็ก ของแพงแต่เอาไปขัดล้อแม็ก แล้วก็นี่คือสินค้าที่ป้าตาใช้แล้วดีป้าตาจึงบอกต่อ ส่วนสินค้าที่เป็นรายได้ของเส้นทางบุญของฉันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นแก้ว เห็นไหมคะ แก้วเส้นทางบุญของฉัน อันนี้ใบละเก้าสิบเก้าบาท อันนี้คือสีเขียวพาสเทล สี เออ อันนี้คือสีฟ้าพาสเทล อันนี้คือสีเขียวพาสเทล และนี่คือสี สีเทา แล้วก็สีชมพูอมส้มนะคะ แล้วก็ข้างหลังนี่เป็น
เสื้อ
เสื้อเส้นทางบุญของฉัน ตัวละร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ตัวละร้อยเก้าสิบห้าบาท แล้วก็อันเนี้ยส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรไทย
แต่ว่าคนนี้ก็ซื้อมาก็ใส่ใส่ดีผ้าผ้าผ้าดี
เขาใส่เออ เขาบอกเขาใส่ดีแล้วก็ แล้วก็นี่ก็คือจะมีสีขาวสำหรับงานบุญนะคะ จะมีสีดำสำหรับไปงานศพ แล้วมาใหม่นี่ก็คือ อันนี้ก็คือแก้ว แก้วสำหรับ เอ่อใส่เย็นก็ถ้าใส่เย็นก็ควรจะเป็นเย็นอย่าไปสลับเย็นสลับร้อนกันนะคะ อันนี้ ใบละร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ ส่งฟรีเหมือนกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้ค่ะ เส้นทางบุญของฉันนะคะ ก็จะมีสินค้าให้ท่านทั้งหลาย ได้อุดหนุนป้าตาสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องแยกย้ายกันไปสวดมนต์ไหว้พระ
สวดมนต์
ก็ คือคนเรานะคะ กว่าจะเห็นเขามีความสุขกันเนี่ย เขาผ่านความทุกข์มาก่อน แล้วที่เขาสุขไม่ใช่สุขมันมากขึ้น เพียงแต่ทุกข์มันน้อยลง แล้วเราก็ไม่ได้เอาจิตไปจับจะไปจับจ่ออยู่กับความสุข หรืออยู่กับความทุกข์ เราปล่อยให้มันเป็นไปตามอะไรคะ ตามวัฏจักรของชีวิต
เออวัฏจักรของชีวิต
ตามธรรมชาติ ธรรมะ ธรรมชาติ ให้มันเป็นธรรมดา และแค่นั้นเองนะคะ เราสองคนตายายมีความสุข บ้านหลังเนี้ย เราก็อยู่กันสองคนตายาย มีความสุขตามอัตภาพ ป้าตาชอบใช้คำว่าความสุขของชายชราและหญิงสูงวัยในบั้นปลายชีวิตนะคะ ผมยังไม่แห้งเลย เอาละค่ะ สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์นะคะ
อย่าลืม
อ๋อ คุณลุงแดงกระซิบข้างหูอย่าลืม กดไลค์
อ่า
กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะคะเส้นทางบุญของ
มันจะได้ จะได้ติดตามกันจะได้จะอ่า
จะได้ติดตามกัน เส้นทางบุญของฉันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ อ่า คุณลุงปิด